ครับสวัสดีครับวันนี้ผมกับคุณดาวมาอยู่ที่สวนพี่สมจิตแล้วก็สวนของพี่ตู่นะครับผมวันนี้เรามาติดตามงานนะครับผมหลังจากที่ว่าสวนเนี้ย เริ่มสะสมตั้งแต่เริ่มสะสมด้วยปุ๋ยมูลค้างคาวอินทรีย์พันธุ์633โกดวันและโกดทูนะครับผม ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลานะครับสะสมมาแล้วตอนนี้วันนี้วันที่17วันที่16หรือ17นะครับ วันนี้วันที่17นะครับผมเดือนกุมภาพันธ์
17ค่ะ 17
2565นะครับเรามาดูนะครับตอนนี้ดอกสวนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกระยะหางแย้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูดอกกันเลยนะครับ โอเคนะครับกล้องตามมาเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับตอนนี้ เป็นหางแย้จะเข้าหางแย้ไหมแล้วนะครับเนี่ยครับผมกำลังจะขึ้นลูกแล้วนะครับระยะนี้ นะครับ นะครับ ติดดีทุกกิ่งเลยนะครับ เนี่ยนะครับผม นะ กำลังจะขึ้นเกล็ดแล้วครับเป็นระยะหางแย้ไหมนะครับผม ก็มีหลุดร่วงบ้างนะครับเพราะว่าดอกเยอะมากนะครับเนี่ย นะครับ
ข้ามไปทางนู้นหน่อยนึง
ครับผมกล้องตามมาดูเลยครับนะครับ ติดดีทุกกิ่งเลยนะคุณดาวนะ
ค่ะ
นะครับผมดูข้างบนด้วยครับ
ไกลหน่อยนะคะข้างบน
ต้นนี้ก็คิดว่าน่าจะไว้ไม่ต่ำจาก50ลูกนะครับต้นนี้ที่คุยกับทางเจ้าของไว้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูต้นนู้นได้ก็ได้ครับผม นี่ครับ ดูข้างล่างนะครับผม อันนี้โดนฝนด้วยนะครับตก2วันเลยนะครับจังหวะโชคไม่ดีนิดนึงนะครับผมร่วงเยอะเลย แต่ก็ดูจากภาพรวมแล้วก็ยังโอเคยังเหลือเยอะอยู่พออยู่นะครับเพราะว่ากิ่งหนึ่งเราไว้แค่ประมาณ4ไม่เกิน3ลูก4ลูกก็พอแล้วนะครับเนี่ยครับ เราก็มีการ ยังไงมีการปลดหมวกช่วยเขานะครับให้พิทิศคนดูแลสวนก็มีการปลดหมวกออกไปนะครับนี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะบานนะครับผมนี่ ดอกกำลังบานนะครับ นะครับ อันนี้จะเข้าหางแย้แล้วนะครับผสมติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเรามีเวลาเราก็เคาะกลีบเลี้ยงออกนะครับเพราะว่ากลีบเลี้ยงตัวเนี้ย อาจจะมีน้ำหวานไปตกค้าง เดี๋ยวจะมีพวกเพี้ยหรือว่าหนอนเข้ามาเจาะมากินได้นะครับหรือเป็นที่หลบซ่อนได้ ถ้าเขาผสมติดดีแล้วเป็นหางแย้เราค่อยๆเคาะช่วยเขาออกนิดนึงนะครับผมเนี่ยลักษณะกลีบเลี้ยงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ เขาจะมีน้ำหวานไปติดอยู่ข้างในนะครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเขาผสมติดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับตัวนี้เขาจะสลัดร่วงนะครับผม หรือบางทีถ้าเขาไม่ร่วงเราก็เคาะช่วยเขานะครับผมเนี่ยครับ ระยะนี้อีกแค่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆก็เห็นเป็นลูกขนาดเล็กแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ช่วงนี้เราก็ดูแลนิดนึงเรื่องหนอนนะครับผมแล้วก็เพี้ยไฟ นะครับอาหารเรา กลุ่มแคลเซียมโบรอนเราก็จำเป็นนะครับ กลุ่มขั้วเหนียว
ถ้าช่วงนี้นี่ต้องฉีดยากันแมลงอะไรหรือเปล่าคะช่วงเนี้ยค่ะ
นะครับผม ถ้าระยะหางแย้ไหมนี่ก็
ช่วงกำลังจะเป็นหางแย้
เริ่มฉีดได้แล้วแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะรอให้ ระยะที่ว่าเขาขึ้นลูกก่อนดีกว่าอันนี้คือปลอดภัยหน่อย
อ๋อขึ้นลูกก่อน ค่ะ
นะครับผม ดูข้างบนเลยนะครับคุณดาวติดทุกกิ่งเลยเนี่ยครับผมเนี่ยเป็นระยะดอกบานก็มีนะครับไล่ๆกันมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มีพี่มีน้องเนาะ
ที่นี่เป็น ทุเรียนธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ กลีบเลี้ยงตัวเนี้ยเดี๋ยวเราถ้าเรามีโอกาสเราก็ช่วยเคาะเอาออกเพราะว่านี่เขาผสมติดแล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นหางแย้เนี่ยนะครับผม มีใกล้ๆไหมเดี๋ยวจะชี้ให้
ดูกิ่งนู้นเป็น
เพื่อนๆดู
หางแย้แล้วนะคะคุณหมอ
นั่นเป็นหางแย้แล้วส่วนใหญ่จะเป็นหางแย้แล้วก็จะมีบานตามมาบ้างเนี่ยครับผมเนี่ย อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อง
ค่ะ
ว่าเกสรตัวผู้ตัวเมียเขาผสมกันแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปดูดอกที่ กำลังบานดีกว่ามาคุณดาวไป
นี่กำลังบานมีตรงนี้ ได้ไหม
อันนี้เกสรตัวผู้หลุดร่วงหมดแล้วเดี๋ยวไปดูที่ชัดๆดีกว่าแล้วมีหลายต้นตรงนู้นก็ไปได้ปะไปดูตรงนู้นด้วย
อ๋อหลุดแล้ว ค่ะ
วันนี้เราก็มาติดตามงานนะครับผมหลังจากที่ ใช้ตามสูตรตามเทคนิคของเรานะครับปุ๋ยทางดิน ทำชุดใบด้วยปุ๋ยทางดินแล้วก็ โกดวันนะครับผม แล้วช่วงสะสมแล้วก็สะสมด้วยโกดทูนะครับ ก็ฉีด3 ครั้งเนี่ยครับติดดีทุกต้นเลยแล้วติดเยอะด้วย100 ลูกยังไว้ได้แต่ว่าเจ้าของก็ บอกว่าก็เอาแค่พอกำลังต้นพอไม่เอาไว้เยอะ แล้วปัญหาของสวนพี่สมจิตที่ผมกับคุณดาวเข้ามาแนะนำทีแรกเนี่ยก็คือ ตั้งใจว่าจะรักษาแค่ไฟทอปธอร่ารักษาต้นให้รอดก่อน แต่หลังจากนั้นปุ๊บใช้อินทรีย์633ซึ่งมีจุลินทรีย์อิสราเอลสามารถ ไปช่วยบล็อกเชื้อไฟท็อปแล้วก็ไปสร้างลำต้นให้แข็งแรง
โอ้โหต้นนี้ดอกเยอะจัง
ครับ ก็อย่างที่เห็นครับแทนที่ว่าจากตั้งใจไว้ทีแรกว่าจะไว้แค่รักษาต้นพอสุดท้ายก็ได้ลูกด้วยนะครับผมเป็นผลพลอยได้ไป
อืม ค่ะ
เนี่ยครับเป็นรุ่นหางแย้แล้วนะครับเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องมีการแต่งอีกนะครับผมหลังจากนี้ไปเป็นลูกขนาดเล็กเราก็มาดู ทรงของลูกว่าโอเคไหมลูกสมบูรณ์ไหมบิดเบี้ยวไหมเราต้องมาคัดแล้วก็มาเลือกตำแหน่ง เนี่ยครับติดเยอะ เนี่ยครับ ตำแหน่งแล้วลูกก็เหลือเฟือแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ครับติดไปจนปลายกิ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มีแต่งดอกที่ว่าเป็นปลายกิ่งทิ้งนะครับแต่งช่วงที่เป็นมะเขือพวงเล็กกันนะครับ
ก็จะมีทีมงานฝากถามมานะคะคุณศักดิ์ว่าช่วงเนี้ยค่ะ เขาจะให้สักประมาณโตขนาดไหนคะถึงแต่งออกค่ะ
แต่งครั้งแรกนะครับผมแต่งครั้งแรกก็คือ
ขนาด หลังจากเป็นหางแย้ไปแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือไม่ตายตัวก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละสวนแต่ละท่านนะครับผมว่าอย่างถ้าเกิดว่าเทคนิคของเราก็จะให้แต่งระยะที่ว่าเป็นลูกขนาดนิ้วโป้มือ
ค่ะ
พอเริ่มจะเห็นทรงเห็น ความสมบูรณ์ของเขาละ จังหวะนั้นเราควรจะแต่งครั้งหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณเป็นลูกระยะไข่ไก่เราแต่งครั้งที่สอง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ประมาณเขามีสร้างเมล็ดแล้วประมาณ1 กิโลเราก็แต่งขาดได้เลย
ค่ะ
ครับผมประมาณ3 เที่ยวอะครับระยะขึ้นลูกแล้วเนี่ยครับผม นะครับ
อืม
หลังจากที่เขาผสมติดและเป็นหางแย้เราก็ช่วยเคาะกลีบเลี้ยงออกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยกลีบเลี้ยงตัวเนี้ย เขาจะเป็นที่หลบซ่อนของหนอนแมลงและเพลี้ยต่างๆนะครับผม บางทีพวกเชื้อราต่างๆก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูเกสรตัวผู้ตัวเมียที่ว่าเขาผสมเราก็หาไม่เจอเพราะว่าโดนฝนมาแล้วเขาร่วงหมดเลยเนี่ยครับเนี่ย อันนี้เป็นเกสรตัวผู้นะครับ อย่างนี้ดีกว่า นะครับผมจะให้ดูนะครับผม หลักการผสมของเขานะครับกระบวนการขั้นตอนนะครับ ก่อนที่เขาจะสลัดออกมาอย่างนี้นะครับเป็นดอกขาวเริ่มจะบานอันนี้ วันนี้ก็บานแล้วนะครับดอกแบบนี้นะครับเป็นดอกขาวพอบานออกมาตรงนี้ปุ๊บข้างในนี่จะเป็นเกสรตัวผู้จะอยู่ลักษณะแบบนี้
อืม
กล้องเห็นชัดไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเกสรตัวเมียที่เราเรียกว่าหางแย้นะครับผมเกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะมีน้ำหวานของเขาที่เป็นเหมือนน้ำเชื้อนะครับผม
ค่ะ
ผสมกับละอองเกสรของตัวผู้นะครับผม ละอองเกสรตัวผู้ก็จะมีเป็นผงเหมือนแป้งเป็นละอองเกสรก็มาสัมผัสมาติดกับเกสรตัวเมียแล้วก็จะลำเลียงเข้าสู่ ตรงขั้วของเขา นะ